<coughs> มาครับทุกคน ไหนๆผมก็เล่น อาร์ วี แพ้บ่อยใช่ไหม ไม่ไหวแล้วเว้ยอืม มันต้องเกมนี้แล้ว เกมนินจา มา นินจาแยกร่างอืมเอาไปไหนวะ เอาเอาตกลงดีกว่า ไปไหนเหมือนนี่ เหมือนนี่ อืมอยู่ไหนมาหัวร้อน อาร์ วี เฮ้ยหัวร้อน อาร์ วี กูมาลงเกมนี้กูไม่สนมา มัน มา อืม กูจะโดนเชี่ยไอ้กูโดนขา กูนี่กูมาหัวร้อนกูหัวร้อน อาร์ วี หนีมาเล่นเกมนี้แล้วกูมาหัวร้อนเกมนี้อีกเหรอ เอานี่ไป อืม ดักระยะไกล ไปไหนมานี่ อืม อืม อืมได้หนึ่งคิววิ่งมานี่ เหนียวเหนียวไม่ไม่พ้นหรอก เห็นมานี่มาอะไรเอาไม่มีคน หลอนไปเองเอาเอาเอาหูฟังกูหลอนละ ไอ้ ปานี่ปาดาวกระจายแบบมั่วเออแต่มันก็โดนเอง บอกว่าเดี๋ยวก็โดนเอง อยู่ไหนมานี่ มา ชึบ เอาเอากูตกตก กูตกกูตกกูตกตก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนมานี่ คนนี้กูเอาให้ได้อืม คุณผู้หญิงมา ไปก็ได้วะเชอ ปึ้งแยกกลางไปด้วยอ่ะ ไหน เอาเอาตัว เออ เออเออเออ อะไรกัน บอกคลิปนี้พี่การตอบมาระบายอารมณ์ล้วนๆแพ้จาก อาร์ วี มากเกินไปเนี่ยสายเนี่ยผมเอาหัวร้อน อาร์ วี มากเกินไปหนีมาเล่นเกมนี้จะมาหัวร้อนเกมนี้อีกเหรอใช่ไหมเนี่ย แค่บอกว่าเกม อืม แค่บอกว่าเกมถ้าขายเครียดทำไปเครียดกว่าเติมเอาแล้วแต่คนโอเค แล้วแต่คนสินะแล้วแต่คนอืมอืมเข้าใจเข้าใจแล้วแต่คน แต่ฉีผม ฉีผมจะเคลื่อนจังคืออันดับตกมายี่สิบกว่า จากอันดับสิบห้ากูลบไม่ได้มันนี่ อืม เออ เออ เอา ถ่ายแยกแรกแล้วไง เออ โอเคกูไม่กูไม่เสียกันพันละ นักพูดเปลี่ยนไหมไม่มี อยู่ไหนขอคนหน่อย คนมานี่ไม่มีคนอยู่นู่นไง อืมอืม ปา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 ไปเดี๋ยวก็โดน อืมดาบกูสไลด์ไปขี้เลย ไหนโอ้อยู่นี่เอง มานี่อุ้ย เออ เดี๋ยวเร็วดิ ไปต่อ ปาดากระจายมั่วเดี๋ยวก็โดน อยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาสิ อืมได้หนึ่งตัวลงมา ไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะนี่ ศึกนี้อีกยาวนาน มานี่มาสิมามามาโดด ปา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 ได้หนึ่งคิว สองคิว อืม ทำอะไรทำอะไรคิดด้วยคิดด้วยทำอะไรครับ ไม่ใช่เข้ามาอย่างเดียวเออสักแต่จะเข้าเออ อืมไหน แบบ ไม่มีใครอยู่เนาะอยู่ก่อนโอเคมา อืมอืมไม่โดน ไม่โดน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  อืมโดน เก็บรัวครับจังหวะนี้เก็บรัว เก็บรัว อยู่ไหนคนคนจ๋า อืม อืมอืม อืมแตกหนึ่ง โอ้อะ what เปลี่ยนแมป พวกกำลังมันเลย ที่เปลี่ยนไหน ฮึฮึฮึ ที่เปลี่ยนไหนฮะฮะฮะ เอาระเบิดคาถาควันเชี่ยยิงวิชานินจายักษ์ร่างเอาเอาลืมเปลี่ยนวิชานินจายักษ์ร่าง บอกเลยมันไม่ช่วยอะไร แตกหนึ่ง สติมีเกมนี้ออกมา อืม เกมนี้ไม่สร้างมามีสติอืมอืม วิ วิแตกสอง วิกระจอกจัง กระจอก มันนี่ คนอยู่ไหน มีคนอยู่ไหน เหลือสามคนเหรอ เหลือแค่สามคนเองเหรอ โดนฆ่าเยอะจนเหลือแค่สามคนเองเหรอ มา มาไหน คำเฮียเจอละ อืมปลาดาวก็กระจายปลาดาวกระจายปลาดาวกระจายมานี่ ตาย ตายใครกิน อืม ออกมาไม่โดน อืม อืมแตก เอาเหรอจะไฟจะวัดเหรอฮะหรือจะวัด เดี๋ยววะ อืม จะวัดเหรอจะยืนวัดเหรอ โอเคมึงยืนวัดกูได้ ไม่รับเพลงมาเป็นอาจารย์อยู่เลย อะไร อะไรวะ คืออะไรวะ นั่นนี่มันคืออะไรวะ นั่นสิ แต่ช่างของมันกูใส่ต่อไว้ ไหน อุ้ยไม่โดน เห็นนะเห็นนะ เห็นบอกว่าเห็นมานี่ ไหนวะ ฮะไม่ได้แอกไม่ได้แดกไม่ได้แดกไปละวิชาใจแยกร่าง อืมแตกหนึ่ง นิ่งนิ่งทำไมเออเออเออ อะไรเงี้ย มันคืออะไรวะ ยิ่งดูยิ่งงง ยิ่งงงก็ยิ่งดูเออ อ่ะ งั้น เป็นว่า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเออแล้วก็ขอบอกว่าคลิปนี้เป็นแค่เออเขาเรียกว่าอะไรนะเออเออเออแสดงแสดงแสดงเฉย แสดงมันไม่ใช่การแสดงที่ผมทำคือผมไม่มีอะไรทำด้วยมันก็เป็นแค่การแสดงอ่ะ อืมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแต่ไม่ต้องกด ไลค์ก็ได้นะถ้าไม่ค่อยถ้าไม่ชอบคลิปนี้มันคำหยาบเยอะ แล้วก็นะเขาเรียกว่าอะไรวะคลิปผมไม่มีไม่มีคลิปลงด้วยไม่รู้จะเล่นอะไร อาร์ วี ก็ขี้เกียจเล่นแรงก็ตกเยอะแรงก็ตกยับจริงอันนี้แต่แต่ผมหัวร้อนจริงนะบอกไปก่อนอันนี้ผมหัวร้อนจริงนะ ที่แพ้ยับหัวร้อนจริงนะแต่ผมก็ไม่ใช่พวกหยาบคายอะไรขนาดนั้นนะอืม ที่ผมเล่นก็แค่ความบันเทิงเฉยแค่อยากให้รู้ว่าเล่นเกมนะให้มีสติหน่อยเออไม่งั้นก็หัวร้อนแบบคนที่ผมทำเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้เหมือนกันที่มาเล่นให้ผมเมื่อกี้ผมแค่พูดเฉยเออเออเดี๋ยวคนพูดก็คนเล่นเดี๋ยวเออเออใช่เถอะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละอืมไม่ต้องมีอะไรมาก แค่การแสดงจำแค่การแสดง ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ครับไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ